เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของขาตั้งกล้องที่เราอยากได้นะ จริงๆแล้วเราก็มีอยู่ สามสี่ อัน แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นตัวสูง แต่ว่าเรามีตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ สูงกว่านี้อีก แข็งแรงด้วย มีอันนี้ก็คืออันแรก ส่วนอันที่สองเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแบบตั้งโต๊ะ ก็หาซื้อมาเห็นในคลิปเขาเราก็ซื้อเอามาใช้คิดว่ามันสามารถใช้ได้ได้ดีเลยใช่แหละ มันเป็นแบบที่เราต้องการอ่ะ ก็คือตั้งโต๊ะถ่ายรูปอาหารหรือรูปอะไรก็แล้วแต่ที่ใกล้ๆ แล้วก็นิ่งๆ ซึ่งบางครั้งมันก็กลายเป็นที่แขวนหมวกไปโดยปริยาย ทีนี้เราก็อยากได้ไอ้กล้องที่มันสามารถติดตามเราไปได้อะ เราก็เลยหาแบบใหม่ ตอนนี้ก็ได้แบบที่สำหรับแขวนคอเลยคราวนี้ มันก็เราทำอะไรมันก็จะเห็นแล้วก็จะตามเราไปตลอดเวลาเลย เป็นสิ่งที่เราต้องการมากๆเลย แต่ทีนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะสิ ประเด็นก็คือ <laughs> เราก็เอามาใช้งานนั่นแหละ ปรากฏว่างานแรกที่เราใช้ก็คือเป็นงานที่ลูกชาย บังเอิญว่าลูกชายเขาอยากกิน ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงกับกากหมู เราก็เลยเริ่มเลย เริ่มเอากล้อง เอาขาตั้งกล้องตัวนี้มาใช้เลย เริ่มต้นด้วยการเอามาตำพริกก่อน ตำพริกไปตำพริกมา ย้ายอยู่หลายมุมมากเลย แล้วก็ดูอะ รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะ มัน มันเริ่มจะไม่ใช่แล้ว เริ่มจะไม่ใช่สิ่งที่ ที่เราต้องการแล้ว มันมีปัญหาแล้ว ปัญหาตรงไหนรู้ไหม เขาจะถ่ายทุกอย่างที่ ที่เราเดินผ่านไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรามีปัญหาก็คือ มันเป็นแบบว่าอะไรอะ มันแกว่งอะ มันแกว่งไปตาม ตาม ลักษณะที่เราเดินเลย มันกลายเป็นว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงจุดที่ว่าเราต้องการให้เขาโฟกัสตรงนี้ เขาไม่ จะไม่ทำตรงนั้นน่ะ มันจะเอียงไป มันจะส่ายไปส่ายมาอย่างเงี้ย ก็คิดดูสิเรากำลังถ่ายกับข้าวการปรุงอาหารอย่างเงี้ย บางครั้งเราต้องหันไปหยิบเครื่องปรุงหรืออะไรก็แล้วแต่ ปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหม เราหันไปไม่ได้อะ เพราะกล้องมันจะหันตามเราไปหมดเลย บางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเหมือนหุ่นยนต์ คือก็ต้องค่อยๆเอื้อมมือไป ไปหยิบเครื่องปรุงนะ เพื่อที่ว่าให้ ให้กล้องมันจับอยู่ที่ ที่กระทะอะ เออ เราต้องการให้มันจับอยู่ที่กระทะ ทีนี้เราจะหันไปก็ไม่ได้ มันก็เป็นโอ้ตายแล้ว มีปัญหาแล้วแน่นอนเลย นึกขำตัวเองอยู่เหมือนกันแหละว่า ว่ามันจะเป็นออกมาเป็นในรูปไหน เขาจับทุกอย่างที่เรา ที่เราทำจริงๆนะ แต่มันไม่ได้ตรงมุมที่เราต้องการอะ ภาพมันออกมา มันก็เลยอย่างเงี้ย มันดูแบบเหมือนกับมันเลอะเทอะไปหมดเลย มันเห็นความน่าเกลียดของเราอะ คิดดูแล้วกัน บางครั้งเราอยากจะให้ ให้ ให้ออกมาแบบสวยๆ ปรากฏว่ามัน มัน มันสวยไปไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าใช้ขาตั้งกล้องแบบนี้เนาะ อาจจะเป็นแบบลักษณะว่าใช้แบบขำๆมาได้ แต่ถ้าใช้ให้มันเป็นงานเป็นการหรือว่าให้ภาพออกมาหรือว่าคลิปออกมาสวยงามนี่คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ ในสำหรับขาตั้งกล้องแบบแขวนคอนะนะ เออ นี่แหละก็คือปัญหาที่ที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าอะไรมันมันถ่ายถ่ายทุกอย่างที่เราหันไปแล้วเวลาเราทำงานก็คิดดูแล้วกันนะเราก็ต้องขยับตัวไปขยับตัวมาหันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ย ปรากฏว่าพอมานั่งดูคลิปย้อนหลังนี่ <laughs> ตายแล้ว ตาลายหมดเลย ความดีของเขาก็มีนะ เขาถ่ายทุกอย่างที่เราเดินผ่านไปนั่นแหละ เห็นหมดทุกอย่างเลย คิดว่าถ้าใครทำเงินทำทองตกเอาไว้เนี่ย มาดูคลิปเนี้ยหาเจอหมดแหละ เจอทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> มันก็เป็นความตลกเนาะและอันนี้คลิปนี้เราก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างขาตั้งกล้องแต่ละประเภท ถ้าเราต้องการให้มันครอบคลุมจริง ๆ ก็คงจะต้องมีมีหลาย ๆ รูปแบบนะ และที่เราเห็นก็เริ่มมีแบบใหม่มาแล้วที่ว่ามันเป็นเซ็นเซอร์หันตามตามเราไปอะ เราไปทางไหนเราเดินไปทางไหนเขาก็จะหันตาม สงสัยอนาคตข้างหน้าเราคงจะต้องมีตัวนั้นอีกสักหนึ่งตัว เพื่อเพื่อการใช้งานที่ดีขึ้น ถ้าเราคิดจะทำคลิปขึ้นมาจริงๆ ยิ่งตอนนี้ตรงนี้นะ ภาพนี้เลยเหตุการณ์นี้เลย มันเป็นความตลกมากๆเลยนะ ที่เรากำลังจะเอาเอาแกงหรือว่ากับข้าวน่ะใส่ลงไปในจาน เรายืนเล็งอยู่นานเลยนะ ว่าจะเล็งให้ลงตรงจานพอดี <laughs> ปรากฏว่ากว่าจะเล็งได้นะ ตักต้องเกร็งตัวอยู่นานเลย กว่าจะตักกับข้าวลงไปในจานได้ เพราะตาเราก็ต้องมองกล้องด้วยว่ามันตรงไหม แล้วมือก็ต้องตักไปวางให้ตรงอ่ะ มันมันอาจจะหกเลอะเทอะไปสักนิดหนึ่งอันนั่นแหละนี่แหละคือความความลำบากของกล้องแขวนคอ ตรงนี้แหละ ซึ่งเราจะต้องคอยโฟกัสเขาให้มาดูตรงจุดที่เราต้องการให้ได้ แต่ซึ่งว่า เออเรายังใช้ไม่เป็นอ่ะ พูดกันตรงๆเรายังใช้ไม่เป็น มันก็เลยค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่สรุปสุดท้ายโอเค กับข้าวจานนี้ก็เสร็จออกมาได้สมใจแล้วแหละ เป็นที่พอใจของคนที่ต้องการก็คือลูกชายของเราเอง เขาก็บอกว่าน่ากิน